เกิดเรื่องตั้งแต่ยังไม่ไปจีนจ้าสภาพ เดี๋ยวรอ gate เปิด How to เกิดแต่กับกูค่ะทริปนี้เซี่ยงไฮ้กับครอบครัวใดๆก็คือ ตั๋วมีปัญหา จะบอกว่าเช็คอินล็อกทุกอย่างหมดแล้ว เอ้ยล็อกทุกอย่างหมดแล้วล็อกตั๋วหมดแล้วแต่ว่าเช็คอินอ่ะมันเช็คไม่ได้ทุกคน แล้วคนที่มีปัญหาก็คือฉันผู้ร่วมชะตากรรมหนึ่ง แล้วก็สองม้า จ้าสองคนจ้ารวมฉันเป็นสามคน เออ ใดๆก็คือรอ gate เปิด
อ่ะ ระหว่างรอ gate เปิดหลานก็เล่นสนุกเลยจ้า ดูเหมือนวันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ พอเคลียร์ตั๋วอะไรเสร็จเราก็เข้ามาใน gate กัน นี่ก็เพิ่งเข้า gate โซนต่างประเทศเชียงใหม่ครั้งแรกนะ ไม่คิดว่ามีดิวตี้ฟรีด้วยทุกคน เออ ก็แบบมีพอหอมปากหอมคอเนาะไว้ซื้อของนิดๆหน่อยๆได้
มื้อแรก ก่อนออกนอกประเทศนะคะ เราก็ต้องกินมาม่า อื้อหือ อร่อยที่สุด
เก็บเอาไว้จ่าย
ถึงแล้วค่ะ สภาพวันนี้
แท็กซี่5 วันเนี่ยโอนให้แม่สอง
โอ้ย
มีอะไรก็
เป็นไงคะ1 วันพันเรื่องไม่เกินจริง เป็นไง
ลืมกระเป๋า
ลืมกระเป๋า เยี่ยมค่ะ เยี่ยม แล้ววันนี้ก็คือตอนแรกเน็ตก็เกือบตัดด้วยนะ เออ สภาพ วุ่นวายทัวร์เริ่มแล้วค่ะ เป็นไงคะ day แรกที่ถึงเซี่ยงไฮ้
โอ้ ไม่รอด <laughs> ไม่รอดหรือเปล่า ลืมของ
แอปก็ยังไม่เสร็จของก็ลืม
ลงผิดชั้น
ลงผิดชั้นนะคนบอกผิดชั้นใช่ไหม
ป๊าป๊าคุย
ป๊าป๊าก็คุยเยี่ยมยังไงบ้างคะทริปวันนี้
วุ่นวายสุดๆเลยครับ กับการลองแอปใหม่ด้วย ปัญหาคือซิมทั้งหมดเรื่องเน็ตและภาษาสุดๆเลย
เออเออซิมมีปัญหาด้วยนะโรมมิ่งใครจะมาก็ดูดีๆเนอะอย่าเพิ่งเปิดก่อนนะ เราโดนไปแล้วนะคะ1,200เยี่ยมณเวลานี้ก็คือ คนน้อยแล้วจะรอรถอยู่ เรียกรถได้ไหมก็
confirm
confirm แล้วได้รถแล้ว
ไปสามคนค่าจ่ายละไอเรามา
นี่ก็เลยเรียกรถคันใหญ่ไปเลยเพราะกระเป๋าใบใหญ่มากใส่ของไม่พอ แอปดีดีก็ดูใช้ง่ายอยู่นะทุกคน แล้วนั่งรถอีก 35 นาทีถึงที่พัก
ทุกคนตอนนี้ถึงที่พักแล้วมันมืดอะพี่เพชรมันจะถ่ายไม่เห็นเลย
อาหารมื้อแรกอาหารมื้อแรก
อาหารมื้อแรก
สั่ง47 ชิ้นเหรอกี่ท่านเนี่ย
เมื่อกี้ สั่งแอปจีนครั้งแรกใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอดูนะว่า
ระหว่างรอของกินเจ๊ก็บ่นว่ารอบหน้าให้นอนโรงแรมแล้วอพาร์ตเมนต์มีปัญหาเยอะเกิน
ติดขัดทุกอย่างเลยเหนื่อยแล้วเนี่ยมากินขึ้นตั้งแต่บ่ายแล้ว
ใครเลือกนะ
เจ๊
เฮ้ยมา
เขาหน้าเป็นโรงแรมค่ะ
เฮ้ยมากับที่ดีนะเครื่องบินก็ได้ขึ้นก่อน
เออไอเจ๋งก็ได้ขึ้นก่อน
เออแล้วก็อะไรนะตมก็ได้เข้าก่อนมันบอกมานี่
แม่แม่ไม่บอกอะไอบีลืมกระเป๋าด้วย
มันลืมกระเป๋าแล้วมันวิ่งขึ้นไปเอาคนเดียว
ลืมที่ไหนบนเครื่อง
วางไว้ตรงโซฟา
วางไว้ตรง
พอเข้าตมมาเสร็จปุ๊บก็วางแล้ว
กำลังจะออกตม
รู้อะไรเป่าผม
ลืมมือถือไว้ตรงที่กรอบ
ใช่ไหม
บอกว่า
พี่ได้อาบน้ำเย็นรู้ไหม
น้ำร้อนหมด
มันเป็นหม้อ
เปิดฝักบัวไม่ได้
ไม่ใช่
ใช่ไอ้นี่
เข้าใจหมายถึงว่าใช้
มันหม้อเดียวกัน
เดียว
มันหม้อเดียว
อาบพร้อมกันอาบพร้อมกัน
น้ำเย็น
โอ้ โอ้ โอ้เอ๊ะเอ๊ะเป็นกูรุดเลย มีกูรุดเลย
ใครสั่งนะ
กูรุด
เกี่ยว
อย่าเพิ่ง
อันนี้คืออาหารว่าง
มันมีตำนานเดี๋ยวให้เพชรเล่าให้เพชรเล่า
เออ
เพชรเล่าเพชรเล่าหน่อยมันมีตำนานยัง
ไม่ใช่ มันเริ่มจากอีบอมมันจะกินแมคโดนัลล์แล้วมันใช้แอปไม่ได้ผ่านไป 15 นาทีมันบอกพี่เพชรช่วยบอมหน่อย อีพี่เพชรก็บอกว่าเออเดี๋ยวกูช่วยผ่านไป 15 นาทีก็ยังทำไม่ได้ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงจบมาจบที่เกี๊ยว
ไม่ใช่ป้าบอกเอาเกี๊ยวก็ได้
อ๋อ แล้วทำไมเกี๊ยวสั่งได้แต่แม็กสั่งไม่ได้นะ
ไม่แม็กสั่งได้
แล้วสั่งแล้วตอนแรกบอกว่าสั่งมากี่ชุด
อ๋อ
นี่ก็เนี่ยสองชุดเนี่ย
สองชุด
เห็นสภาพเกี๊ยวแล้วคือทุกคนช็อกไปหมดเลยไม่คิดว่ามันจะมาเยอะขนาดนี้ดีนะที่บอมไม่ได้สั่งถ้าบอมสั่งนี่ก็คือมาอีก100ตัวจ้ะเพราะว่าอ่านภาษาจีนแบบงงๆกันมากนี่ขนาดใช้แอปแปลภาษาก็ยังงงกันอยู่นะทุกคนแล้วดูสภาพบ้านเราตอนหิวอ่ะทุกคนโอ้โหคือจีนแบบสุดๆไปเลยอ่ะแทบจะจ้วงกันแล้วอ่ะนี่ดีนะบอกว่าขอถ่ายทำคอนเทนต์ก่อนถึงได้ถ่ายทุกคนไม่งั้นก็คือไม่เหลือแล้วจ้าเกี๊ยววันนี้เห็นไหมป๊าป๊าหมับไป1ชิ้นแล้วจ้าหายโหวไป1ชิ้นละอย่างไว เดี๋ยวเราจะมาชิมเกี๊ยวกันเขาบอกว่าเมืองจีนขึ้นชื่อเรื่องเกี๊ยวเนาะก็จะมาชิมดูว่าแบบอร่อยจริงไหมอันนี้เป็นร้านในแก๊ปบอกของเขาก็คือแบบแรนดอมนะทุกคนคิดว่าร้านนี้แหละน่าจะอร่อยประมาณนี้
อร่อยไหม อร่อยเหรอ
หิวมาก
อันไหนจิ้มอันไหนอันนี้เหรอ
พี่น้องต้องลองแล้วพี่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอร่อยอันนี้เผ็ดนะต้องจิ้มนี้ด้วย
เอาเหรอ
นี่ต้องอยู่แบบเยอะ
จิ้ม แต่ตอนนี้จะเละ
เดี๋ยวขอเก็บถาดได้ไหมเนี่ย
แม่จะไปใส่อะไร
ใส่เกี๊ยวแช่ตู้เย็น
ไม่เอา
เต็มปอกเลย
จะทำเอง
อร่อยทุกคน
อร่อยมาก
เกี๊ยวเลย
มันเป็นเกี๊ยวที่อร่อยที่สุดอาจจะว่าหิวก็ได้
หิวที่สุด
ก็ไม่ได้แดกข้าวไม่ได้แดกข้าวมัน
จบวันไปด้วยเกี๊ยวที่แบบอร่อยแบบงงๆทุกคนขอตัวไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกัน
เริ่มวันเซี่ยงไฮ้ตอนนี้คือดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์แลนด์ไหนก่อนสภาพก็คือแต่ละคนจ้า ดิสนีย์แลนด์ กี่โมงนะตอนนี้ 9 โมงยังนั่งกินข้าวกันอยู่เลย
เล็กแก้วของยายแล้ว
พี่เพชรเป็นไงคะวุ่นวายทัวร์ไหม
ไม่พี่โอเคอะพี่
อันนี้วุ่นวายน้อยแล้ว
นี่ธรรมดาแล้ว เพราะปกติทุกวันคือพี่ต้องทำกับข้าว พี่ต้องเตรียมข้าวลูกแล้วพี่ต้องรีบไปทำงานก่อน
เข้ามาแล้ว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 โอ้
เดี๋ยวยิ้มหวาน say hello
บ๊ายบายเออ
เปิดสิเปิดสิ
เดี๋ยวพี่ดู
นี่แลนด์เมื่อคุณมีลูกแล้ว
โอ้ยเนี่ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นไงคะรู้สึกเป็นไง
ใส่น้ำให้บีบีอุ่นใส่น้ำให้น้องหน่อยปลา
จะอยู่ห่าง
น้ำไม่มี
ข้าวสอง
เอากล้องถ่ายรูปลูก
ณเวลานี้ระหว่างรอรถจ้าสภาพ
แสดงว่ามีแสดงว่าเมื่อคืนมีค่าชาร์จเพิ่ม
เราจะถ่ายรูป
วุ่นวายทัวร์เริ่มแล้วค่ะ
เอาถ่ายรูปหน่อยถ่าย
โอ้
ยายช่วยถือไหมลูก ยายช่วยถือไหมเอาไม่ no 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 สิต้องบอก no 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 no
ตลกอ่ะเห็นไหมเห็นไหมพี่เจนนิดพี่เจนนิดก็ถือนี่อยู่ โอ้ยน่ารักมากเลยนี่ค่ะน่ารักใช่ไหมจะได้ไปสักที
ไม่กลางวันมีแต่บอมแต่บัตรอันนี้ได้
อ่ะอุ๊ย
ด้านซ้ายมือครับ
ไปค่ะ
อ๋ออันนี้
วันนี้ นี่เราไปไหนกัน
ดิสนีย์แลนด์
ว้าว
ไปสองแล้ว
อะไรนะ
ไปสอง
ไปสองเป็นไงคะ เป็นไงคะคุณแม่ คุณมัม
ไปดิสนีย์แลนด์
ดิสนีย์แลนด์
10 โมงยังไม่ได้ออกเลย
10 โมงอู้พกของให้ลูกไปก็คือแบบ
มันยัดไม่ลงแล้ว
เดี๋ยวเจอเดี๋ยว
ว้าว
เดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ยายมาด้วยกัน
อันนี้ไปด้วย
เออ ไปเลยไปเลย ไปเลยค่ะ ว้าว บ๊ายบายค่ะ
ไม่ได้มา
ตอนนี้ส่งหลานไปหมดแล้ว เหลือเราสองสามคน มีป้าด้วยป้าเข้ากล้อง นี่เหลือกันสามคน
ขึ้นรถแล้วเดี๋ยวไปดิสนีย์แลนด์กัน เห็นบอกว่าประมาณ 40 นาทีนะทุกคน ช่วงนี้ก็จะแบบพักผ่อนหย่อนใจชมวิวไปก่อน
อะไรนะป๊าป๊า
อยู่ข้างนอกกินพะโล้
อ่า
พอขึ้นบนรถนี่กินบุหรี่
ใครมาเซี่ยงไฮ้ทำใจนิดนึง เนาะ
ถึงหน้าทางเข้าดิสนีย์แลนด์แล้ว คนดูไม่เยอะนะข้างนอกตรงนี้
ตอนนี้คือ 10โมงครึ่งยังอยู่หน้าดิสนีย์แลนด์อยู่เลยณเวลานี้ก็คือต่อรถเข็นอยู่จ้าด้วยความที่มีเด็กมาด้วยเอาไป อ้าว หนาวไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
นี่ดีขนาดไหนแล้วที่เราจองรถแท็กซี่มา เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้านั่งรถไฟมาบันเทิง
เดินไปค่ะ กว้างมาก ปราสาทคืออยู่แบบโน่น
รถมา
รถนะ เออ เช่ามาเลยนะ เปิดไหนเอ้ยสองคนเนาะแล้วดูผู้ใหญ่
เฮ้ย มันเข็นลื่นมากลองเข็น
อ๋อเหรอ
ยายจ๋าอยู่นู่น
ร้อนนะร้อน
แล้วถ้านุ่นเข็นใครจะเป็นคนถ่ายล่ะ
นุ่นถ่าย
ใช่ไหมเฮียสมบุกสมบันไปไหมบันเทิงแค่ไหนคะเป็นไง งานรุมเร้าเหรอไปไปอากง วันนี้อากงจะเล่นกี่เครื่อง
ไม่รู้เล่นได้เท่าไหร่ ไม่รู้จะมีแรงเล่นเมื่อเท่าไหร่
เราอะเดินเร็วนะไอ้ข้างหลังยังอยู่ตรงนู้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็พักไง
โอเค
แล้วก็ไปรอข้างหน้า
รอข้างหน้าโคตรไกล
ปัญหาขาเดินเข้าเนี่ยโอเคเลย แต่ขาเดินกลับ จะเอาแรงไหนมาเดินวะ
โคตรไกลเอ้ย
เดินไกลมากค่ะ ยังไม่ถึงเครื่องเล่นแต่เห็นคิวแล้ว คิวยาวมากกว่าจะได้ออกจากบ้าน
คิวแล้ว แม่
ถูก
ยายจ๋าเป็นไงคะ
ยายจ๋าวันนี้ยายจ๋าสู้ๆค่ะ
ยายจ๋าจะเล่นกี่เครื่องคะ
เออเล่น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 สักสองเครื่องสามเครื่องก็พอแล้วมั่งหมดเวลา เพราะว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
อยู่ได้ถึง3 ทุ่ม
เออไปต้องน้อง
เอาน้องไปนอนใช่ไหม
รถ คืน2 ทุ่มต่อจากนี้ทุ่มหนึ่งใช้เวลาเดินชั่วโมงนึง
โอเคค่ะ หนาวไหมคะ
โอ้โหอากาศสบายสบาย
สบายเนอะ
สบายอากาศสบาย
กำลังดีเลยโอ้โห มาดามสไตล์
คลิปหน้าตะลุยดิสนีย์แลนด์แบบจัดเต็มกัน ถ้าใครชอบความวุ่นวะวุ่นวายของบ้านเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ